ในดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกและป่าทึบมีอาณาจักรที่ตั้งอยู่ริมขอบป่าต้องห้ามซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ป่าต้องห้ามนี้เต็มไปด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับอสูรที่อาศัยอยู่ในเงามืด และพลังลึกลับที่ถูกซ่อนไว้ผู้คนในอาณาจักรเชื่อว่าหากใครก็ตามกล้าเหยียบย่างเข้าไปในป่าพวกเขาจะไม่มีวันกลับมาอีกแต่ภายในปราสาทของอาณาจักรนั้นมีเจ้าหญิงที่ชื่อว่าเซเรนาผู้ที่มีความใฝ่ฝันแตกต่างจากคนอื่นๆเธอเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความกล้าหาญแม้ว่าเธอจะได้ยินเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับป่าต้องห้ามมาตลอดชีวิตแต่เธอกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอต้องค้นหาคืนหนึ่งขณะที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยหมู่ดาวเจ้าหญิงเซเรนาออกมานั่งที่ระเบียงสูงของปราสาทมองไปยังป่าทึบที่อยู่ไกลออกไปเธอรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดใจบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่านั้นรอคอยเธออยู่ข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามีอะไรอยู่ในป่านั้นเซเรนาพูดเบาๆกับตัวเองในวันรุ่งขึ้นเธอตัดสินใจที่จะออกเดินทางเข้าไปในป่าต้องห้ามแม้ว่าจะมีคำสั่งจากพระราชาบิดาของเธอว่าไม่มีใครในอาณาจักรได้รับอนุญาตให้เข้าไปใกล้ป่าเธอก็รู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้คือสิ่งที่เธอต้องทำเซเรนาเตรียมตัวอย่างเงียบๆโดยไม่บอกใครเธอสวมเสื้อคลุมที่คลุมศีรษะของเธอ และเดินทางไปยังขอบป่าขณะที่เธอเดินเข้าไปในป่าความรู้สึกที่แปลกประหลาดเริ่มเข้าครอบงำเธออากาศหนาวเย็น และเงียบสงบมากเกินไปแต่ในความเงียบนั้นเซเรนากลับรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างในขณะที่เธอเดินลึกเข้าไปเธอพบว่าป่าทึบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า แต่มีบางสิ่งที่มีชีวิตซ่อนอยู่ในเงามืดมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีดวงตาที่เรืองแสงในความมืดเจ้าเป็นใคร เซเรนาถามด้วยความกล้าหาญแม้จะรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้างสิ่งมีชีวิตนั้นไม่ตอบแต่มันเคลื่อนตัวออกมาจากเงามืดอย่างช้าๆเผยให้เห็นรูปร่างที่เต็มไปด้วยความลึกลับมันไม่ใช่อสูรอย่างที่คนในอาณาจักรเชื่อแต่มันเป็นผู้พิทักษ์ของป่านี้ข้าคือผู้ปกป้องป่านี้และเจ้าคือผู้ที่ไม่ควรเข้ามาที่นี่สิ่งมีชีวิตนั้นพูดด้วยเสียงต่ำแต่ทรงพลังเซเรนาจับจี้เล็กๆที่เธอห้อยอยู่บนคอเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ปลุกเร้าภายในตัวเธอพลังที่เธอไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีข้ามาที่นี่เพื่อค้นหาความจริงข้ารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในป่านี้ที่ข้าต้องค้นพบเซเรนาตอบกลับไปผู้พิทักษ์เงามองดูเซเรนาด้วยสายตาที่สงสัยแต่ก็เต็มไปด้วยความเคารพต่อความกล้าหาญของเธอถ้าเจ้าอยากรู้ความจริงเจ้าจะต้องพิสูจน์ตัวเองและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่เซเรนาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอเพื่อตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าต้องห้าม เซเรนายืนอยู่เผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์เงาผู้ที่เป็นดั่งวิญญาณของป่าต้องห้ามเสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ และหมอกที่หมุนเวียนรอบตัวเธอทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความลึกลับและน่ากลัวแต่เจ้าหญิงกลับไม่หวาดหวั่นเธอยังคงมองตรงไปยังสิ่งมีชีวิตที่ยืนเผชิญหน้าเธอด้วยความมั่นคงเจ้าบอกว่าข้าต้องพิสูจน์ตัวเองแต่ข้าจะต้องทำอย่างไร เซเรนาถามเสียงหนักแน่น ผู้พิทักษ์เงาสบตาเธอด้วยดวงตาที่เรืองแสงในความมืดก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ป่านี้เต็มไปด้วยความลับและอันตราย เจ้าต้องเดินทางผ่านอุปสรรคหลายประการ ข้าจะให้เจ้าทำภารกิจสามอย่าง และหากเจ้าทำสำเร็จ เจ้าจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับพลังที่เจ้าตาหา เซเรนาไม่ลังเล ข้ายอมรับข้าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เจ้าจะทดสอบข้า ผู้พิทักษ์เงาพยักหน้าเล็กน้อย และเขาโบกมืออย่างแผ่วเบาในทันใดนั้นเองพื้นดินใต้เท้าของเซเรนาก็เริ่มเคลื่อนไหวมันแยกออกเป็นสองส่วนเผยให้เห็นทางเดินที่นำไปสู่ป่าลึกที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยเห็นมาก่อน ภารกิจแรกของเจ้าคือการหาน้ำพุแห่งแสง มันซ่อนอยู่ในป่าที่ไม่มีใครเคยพบมาก่อน เจ้าต้องใช้สติปัญญา และความกล้าหาญของเจ้าเพื่อค้นหามัน และนำแสงจากน้ำพุนั้นกลับมาที่นี่ ผู้พิทักษ์เงากล่าวก่อนจะหายไปในเงามืด เซเรนารู้ว่าเธอไม่สามารถถอยหลังได้อีกแล้วการเดินทางครั้งนี้ เป็นสิ่งที่เธอเลือก และเธอต้องทำให้สำเร็จ เซเรนาเดินเข้าสู่ป่าลึกที่มีเพียงแสงจางๆจากดวงจันทร์ เป็นเพื่อนทุกครั้งที่เธอก้าวไปข้างหน้าความรู้สึกของความลึกลับ และพลังเวทมนต์รอบตัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทุกอย่างในป่านี้ ดูเหมือนจะมีชีวิต และคอยจับตามองเธอไม่ว่าจะเป็นเงาในต้นไม้สูงหรือเสียงของสัตว์ป่าที่เธอไม่รู้จัก หลังจากเดินมาได้สักพักเซเรนาพบทางแยกหลายทาง และทุกทางนั้นดูเหมือนจะพาเธอไปสู่ความมืดที่ไม่สิ้นสุดเธอรู้สึกถึงความลังเลในใจ แต่เธอก็ยังคงก้าวต่อไปความมุ่งมั่นของเธอทำให้เธอไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเธอก็มาถึงพื้นที่เปิดกว้างที่เต็มไปด้วยแสงจางๆเธอเห็นน้ำพุที่ส่องแสงเรืองรองอยู่ตรงกลาง แต่ทว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เฝ้าน้ำพุนั้นอยู่มันคือหมาป่าที่มีดวงตาสีแดงเรืองแสงหมาป่านี้ ดูเหมือนจะเป็นผู้พิทักษ์ของน้ำพุแห่งแสง และมันไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ ข้าต้องหาทางผ่านมันไปให้ได้เซเรนาพูดเบาๆกับตัวเอง เซเรนารู้ดีว่าการต่อสู้กับหมาป่านี้ จะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดเธอ จึงตัดสินใจใช้ความฉลาด และสติปัญญาในการหาทางผ่านไปเธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของหมาป่า และรู้ว่ามันมีช่วงเวลาที่มันผ่อนคลายและไม่ระวังตัว เธอใช้ช่วงเวลานั้นในการเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ และค่อยๆเข้าไปใกล้น้ำพุแห่งแสง ในที่สุดเซเรนาก็สามารถไปถึงขอบน้ำพุ โดยที่หมาป่าไม่ทันสังเกตเธอ ใช้จี้ที่เธอห้อยอยู่เพื่อเก็บแสงจากน้ำพุ และเมื่อจี้สัมผัสกับแสงจากน้ำพุมันก็เปล่งแสงสว่างไสวออกมาทำให้หมาป่าต้องถอยกลับไป เซเรนายิ้มด้วยความดีใจเธอทำสำเร็จภารกิจแรกแล้ว แต่เธอก็รู้ว่าภารกิจที่เหลือยังคงรออยู่ และมันอาจจะยากขึ้นกว่านี้ หลังจากที่เซเรนาทำภารกิจแรกสำเร็จเธอเดินกลับมาพร้อมกับแสงจากน้ำพุแห่งแสงที่อยู่ในจี้ของเธอ เมื่อเธอกลับมาถึงจุดที่พบกับผู้พิทักษ์เงาสิ่งมีชีวิตนั้นปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันยิ้มด้วยความพึงพอใจ เจ้าได้ผ่านบททดสอบแรกแล้ว แต่ภารกิจของเจ้ายังไม่จบข้าจะมอบภารกิจที่สองให้เจ้า มันจะทดสอบความกล้าหาญของเจ้าอย่างแท้จริง ผู้พิทักษ์เงาพูดด้วยน้ำเสียงเข้ม เซเรนายืนนิ่งและเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่กำลังจะมาถึง ภารกิจที่สองของเจ้าคือการค้นหาหุบเขาแห่งเงา และเก็บเงาจากที่นั่น ผู้พิทักษ์เงากล่าวเงานั้นไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เจ้าเห็นแต่เป็นพลังที่เจ้าไม่อาจมองเห็นได้เจ้าต้องเข้าไปในหุบเขาแห่งเงาและนำพลังของเงากลับมาแต่จงระวังเพราะหากเจ้าพลาดไปเงาเหล่านั้นอาจกลืนกินเจ้าได้เซเรนาพยักหน้าและออกเดินทางไปยังหุบเขาแห่งเงาที่ผู้พิทักษ์บอกพื้นที่นี้อยู่ลึกเข้าไปในป่าที่มืดมนกว่าเดิมต้นไม้สูงใหญ่ที่โอบล้อมทำให้แสงไม่สามารถส่องผ่านเข้าไปได้ทำให้พื้นที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและลึกลับเมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้หุบเขาแห่งเงาหมอกที่หนาทึบก็เริ่มโอบล้อมเธอทำให้การมองเห็นของเธอลดลงเธอรู้สึกได้ถึงพลังลึกลับที่อยู่รอบตัว และเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ในหมอกนั้นเหมือนกับว่าพวกมันมีชีวิตข้าต้องไม่หวาดกลัวเงาข้าต้องเข้าใจพลังของมันเซเรนาพูดกับตัวเอง เพื่อให้กำลังใจตัวเองขณะเดินต่อไปขณะที่เธอเข้าไปในหุบเขาเธอพบกับบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยเงามืดบ่อน้ำนี้ดูเหมือนจะเป็นแหล่งพลังงานของเงาและเซเรนาต้องหาทางเก็บพลังนั้นโดยไม่ถูกกลืนกินเธอใช้จี้แห่งแสงที่เก็บแสงจากน้ำพุในภารกิจแรกเพื่อส่องแสงไปยังบ่อน้ำแห่งเงาแสงจากจี้นั้นทำให้เงาที่ล้อมรอบบ่อน้ำเริ่มถอยกลับแต่เงามืดเหล่านั้นก็ไม่ยอมแพ้พวกมันเริ่มเคลื่อนตัวกลับเข้ามาหาเธออีกครั้งข้าต้องใช้สมดุลระหว่างแสงและเงาเพื่อเก็บพลังของมันเซเรนาพูดเบาๆเธอค่อยๆปล่อยให้แสงจากจี้ผสานกับเงามืดทีละน้อยจนกระทั่งเงาเริ่มรวมตัวกันเป็นพลังที่เซเรนาสามารถควบคุมได้เธอรู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในจี้ของเธอ และในที่สุดเธอก็เก็บพลังเงาได้สำเร็จแต่ก่อนที่เธอจะออกจากหุบเขาเงามืดที่ยังหลงเหลืออยู่ก็พยายามจะดึงเธอเข้าไปเซเรนาต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและพลังจากจี้เพื่อฝ่าผ่านเงาเหล่านั้นและออกจากหุบเขาให้ได้ในที่สุดเซเรนาก็สามารถออกมาจากหุบเขาแห่งเงาได้สำเร็จพร้อมกับพลังแห่งเงาที่เธอเก็บมาในจี้เธอรู้ดีว่าการทดสอบนี้ เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในการค้นหาความจริงที่เธอกำลังตามหา หลังจากที่เซเรนาเก็บพลังแห่งเงามาได้สำเร็จเธอกลับมาที่ป่าทึบอีกครั้งผู้พิทักษ์เงาปรากฏตัวขึ้นทันทีที่เธอเดินผ่านทางเข้าหุบเขาเขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจเจ้าทำสำเร็จภารกิจที่สองแล้วแต่ภารกิจสุดท้ายจะเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดมันจะทำให้เจ้าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เจ้ากลัวที่สุดผู้พิทักษ์เงากล่าวข้าพร้อมแล้วไม่ว่าจะต้องเจออะไรก็ตามเซเรนาตอบกลับด้วยความมั่นใจผู้พิทักษ์เงาพยักหน้าและกล่าวต่อภารกิจสุดท้ายของเจ้าคือการเผชิญหน้ากับความทรงจำในอดีตของเจ้าและปลดปล่อยตัวเองจากเงามืดที่ยังคงเกาะกินใจของเจ้าเซเรนาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกว่าภารกิจนี้อาจยากกว่าที่เธอคาดคิดไว้เธอต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่เธอพยายามจะลืมมาโดยตลอดแต่เธอรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นหากเธอต้องการค้นพบความจริงเกี่ยวกับพลังของเธอผู้พิทักษ์เงานำเซเรนาไปยังสถานที่ลึกลับในใจกลางป่าต้องห้ามสถานที่นี้เป็นเหมือนห้องโถงเก่าแก่ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ดินพื้นที่นี้ถูกปกคลุมด้วยเงามืดที่ขยับเคลื่อนไหวตลอดเวลา และเมื่อเซเรนาเข้าไปในห้องนั้นเงามืดก็เริ่มรวมตัวกันกลายเป็นรูปร่างของคน นี่คือความทรงจำของเจ้า สิ่งที่เจ้าพยายามจะลืมมันแต่เจ้าไม่สามารถหนีมันได้ผู้พิทักษ์เงากล่าว ในทันใดนั้นรูปร่างของคนที่เกิดจากเงากลับกลายเป็นภาพของมารดาของเซเรนาผู้ที่เธอเคยสูญเสียไปในวัยเด็กความทรงจำอันแสนเศร้าถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งเธอจำได้ถึงวันที่มารดาของเธอจากไปมันเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดไปเจ้าต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนี้ และปล่อยให้มันผ่านไปอย่าให้เงามืดของอดีตมาขัดขวางเจ้าอีกต่อไปผู้พิทักษ์เงาเตือนเซเรนารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความโศกเศร้าที่เธอเก็บซ่อนไว้มานานเธอเริ่มร้องไห้แต่เธอก็รู้ว่าการยอมรับความเจ็บปวดนี้คือสิ่งที่จะทำให้เธอสามารถก้าวข้ามเงามืดในใจของเธอได้ข้าจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดนี้มาหยุดข้าอีกต่อไปข้าจะเผชิญหน้ากับมันและปล่อยให้มันเป็นเพียงอดีตเซเรนาพูดพลางน้ำตาไหล เงาร่างของมารดาค่อยๆจางหายไปในขณะที่เซเรนาได้ปลดปล่อยความเจ็บปวดในใจของเธอแสงจากจี้ของเธอก็เริ่มเปล่งประกายสว่างขึ้นเธอได้ปลดปล่อยเงามืดในใจของเธอ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าผู้พิทักษ์เงายิ้มด้วยความพึงพอใจ เจ้าทำสำเร็จแล้วเซเรนาเจ้าได้ผ่านการทดสอบทั้งสามและได้ค้นพบพลังที่แท้จริงของเจ้าเซเรนารู้สึกถึงความโล่งใจและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นเธอรู้ว่าตอนนี้เธอพร้อมที่จะกลับไปยังอาณาจักรของเธอ และใช้พลังแห่งแสงและเงาที่เธอค้นพบเพื่อปกป้องอาณาจักรของเธอต่อไป หลังจากที่เซเรนาได้ปลดปล่อยเงามืดในใจของงอเธอ และเผชิญหน้ากับคอความทรงจำในอดีตได้สำเร็จผู้พิทักษ์เงายืนมองเธอ ด้วยความภาคภูมิใจแสงจากจี้แห่งแสงของเธอเปล่งประกายอย่างเจิดจ้ากอว่าที่เคยแต่คราวนี้มันไม่ใช่แสงที่ทำลายเงามืดแต่มันเป็นแสงที่สามารถอยู่ร่วมกับเงาได้อย่างสมดุลเจ้าทำได้ดีมากเจ้าหญิงเซเรนาเจ้าค้นพบพลังที่แท้จริงของเจ้าแล้วผู้พิทักษ์เงาพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบลง เซเรนารู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านตัวเธอพลังที่เกิดจากการผสานแสงและเงาเข้าด้วยกันมันไม่ใช่พลังที่จะทำลายหรือควบคุมแต่มันคือพลังที่สร้างสมดุลและความสงบสุขข้ารู้แล้วว่าการที่จะเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงข้าต้องไม่เพียงแต่พึ่งพาแสงสว่างแต่ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับเงามืดด้วยเซเรนากล่าวด้วยความมั่นใจเจ้าเข้าใจแล้วผู้พิทักษ์เงากล่าวภารกิจของเจ้าในป่าต้องห้ามนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วแต่การเดินทางของเจ้ายังไม่จบเจ้ายังมีหน้าที่สำคัญในการนำพลังนี้กลับไปยังอาณาจักรของเจ้า และสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้เซเรนาพยักหน้าและเตรียมตัวกลับสู่บ้านสู่บ้านของเธอเธอรู้ว่าการผจญภัยในป่านี้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นมาก และเธอก็พร้อมที่จะใช้พลังแห่งแสงและเงาเพื่อปกป้องอาณาจักรของเธอขณะที่เธอกลับมายังปราสาทพระราชาบิดาของเธอ ต้อนรับเธอกลับมาด้วยความยินดี แต่เขาก็ยังคงสงสัยเกี่ยวกับการเดินทางของเธอลูกได้เรียนรู้อะไรจากการเดินทางครั้งนี้ พระราชาถามด้วยความสนใจ เซเรนามองตรงไปยังพระราชาและกล่าวว่าข้าได้เรียนรู้ว่าการที่จะปกครองอย่างยุติธรรม เราต้องไม่เพียงแค่เชื่อในแสงสว่าง แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับเงามืดที่เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ ด้วยข้าสัญญาว่าข้าจะนำพลังนี้มาปกป้องอาณาจักรของเรา พระราชาฟังคำพูดของเธอ และเริ่มเข้าใจว่าลูกสาวของเขาได้เติบโตขึ้นมาอย่างมากมายจากการเดินทางครั้งนี้ เขาพยักหน้า และยอมรับสิ่งที่เซเรนาเรียนรู้มา ในคืนนั้นอาณาจักรถูกประดับด้วยแสงจากจี้แห่งแสงของเซเรนา ซึ่งตอนนี้ผสานเข้ากับเงามืดอย่างสมบูรณ์แสง และเงาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความสงบสุขและสมดุลที่แท้จริง